รถเมฆกัมาเลยทุกคนหลานชายกำลังสขึ้นรถแันบัานเนี่ยอ้ไอไาวงไนเงินหลายลเดอ้ไองานเงินหลเด้องานเงานดีๆอ,อ้าวส่งดีๆดีเออคันนี้แล้วตักเอาพี่ไอ้เพิ่นโอ้ขึ้นไปรถเลยไปสิถามเอาพี่แลอ เป็นรถคู่คนทานอยู่เทิงวัโชคดีโชคดีทับกันเริ่มวันนี้เด้อโอเคทุกคนเลยเนาะกราบสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดีเอฟซี <c oughs> ของตัวสิทเบิร์ตสู่หู่สู่คนพี่น้องเไปเบิร์ตสมองสุบอน บอกว่าจะอยู่ผังไทยผังลาวและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดีพี่น้อง,นนอองก็ยินดีตอนรับทุกคนทุกท่านพี่น้องเข้าสู่ช่องยูทูปตุสิตปันสุกอีกคือเก่าพี่น้องคือเดิมพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่มเติมก็อยู่ข้างทางตอนนี้พี่น้องเนาะทุกคนเนาะอยู่ข้างทางเส้นทางเลขที่สิบสามไต้ทุกคนอ่าเมืองอุทุมพรแขวงสวรรค์เขตทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้เรากำลังสเดินทางาไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองสวรรคเขตมุกดาหารทุกคนเลยเนะาะเพื่อว่าไบ่ได้ไปเหตุภารกิจหรือว่าไปสา้อยเรือทางใดมือนิทิตทุกคนคือว่าสเดินทางไปส่งหลานลงไปทำงานอยู่ประเทศไทยหรือวอยู่กรุงเทพสบายดีสบายดีเนาะ ผู้ที่ผู้ที่ว่าตุศิษย์อ่านสอนขับรถนั่นแหละทุกคนเนาะอ่าตอนนี้เพิ่นฝึกวิชาขับรถแล้วเพิ่นเพินจะไปฝึกวิชาอยู่ไทยต่อถือว่าการทำงานอยู่ไทยผ่านเลแม่นถือว่าดูมันนะทุกคนเนาะอ่าฝากในเด้อทุกคนเนาะอ่าพี่น้องพังไทยเนาะพักอ่าหลานชายเน่ว่าตุศิษย์อ่ะผ่านจุดนั้นมาแล้วบัดนี้ให้หลานชายไปผ่านพ่อบัณนิตพี่น้องอ้เนาะ อ่ามาเบิงบ้งมาเบิ้ง่าจะเป็นจังไงเนาะอ่าเดี๋ยวเขาสิเดินทางไปน้ำไปจะร่วมกันไปน้ำพี่น้องเนาะให้อ่าลานชายเป็นถือกล้องอ่าจะไปไปจะเทืออะไรไปไทยนะถามก่อนสอ,สองเทืออาทิตย์สามเทือถืออาทิตย์สามเทือน,น,อน,นี้คือมามาหนิมาต่อบัสดบตตอบต่อพาสปอร์ตมาต่อพาสปอร์ต t พี่นะ้องมือมาบริไทยเบิง้งมาตอ่อพาสปอร์ต r t ไงกะมาได้จากมือว่าสามมือเนาะ สา <3 S 2> มหรือสีสี่มือนี่เ่าสี่มือนี <4 S 2> ่แต่ก็ไปต่อบบบนี้พี่นอ้องอ่าไปต่ออืมนาะเบิ่งเดี๋ยวเน็บไม่ให้ก่อนโอ้โหเฮียแล้วอ่าเสรเลยโอเคอ่าเดี๋ยวหฮรันพี่ถือกล้องแล้กล็ลมเบิ่งภาพบรรยากาศไปนั่พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันสวยเนาะอ่าถือเป็นยูรอก่ะเป็นยู้อเนาะถือกล้องเลยเสร็จ <laughs> ไปไปอยู่จังหวัดได้ไปนี่จังหวัดอุบลเพื่อนไป,ไปอุบลพี่น้องไปอุบลน,นี่ไปอยู่อำเภอเมืองยังจักบ่อำเภอเมืองเดชอุดมอำเภอเมืองเดชอุดมทุกคนอ่าพี่น้องชาวอุบลฝากหลานชายหน่เด้ออำเภอเมืองเดชอุดมตำบลยังจักบ่โมโหตุบลโมโหตำบลยังบ้านนะนะ บ้านกับโมโหบ่บ้านกับโ,โมโหโมโหแต่อันอำเภอบ่โมโหแต่อำเภออำเภอเมืองอบ้านกู้บอลนี่เป็นบ้านบ้านไอจดหนี้เลยเนาะเป็นบ้านไอจนนี่เลยทุกคนเออตัวตัวเห็นเคยเห็นเพิ่นบ่เพิ่นไปยังไ่เคยเห็นเลยเพื่อนอ่าไปนี่ตัวไปทำงานนั่งตัวไป ไปติดตั้งแผงโซลาเซลล์ติดตั้งแผงโซลาเซลล์เนาะทุกคนเนาะกหลานชายหลานชายพี่น้องเอ๋ยเนาะหลานคนคนคกคนเละคนโตเพราะว่าอยู่บ้านก็มีโยเวียกนะมีนุ่มซีมีอย่างอื่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบม่มเพิ่นบ่มักเพิ่น ยังอยากไปหาประสบการณ์เนาะจะไปเจอโลกกว้างบ่ฮอเจอโลกกว้างจกไปไทยเนาะมันจังมวนเนาะมวนบ่หรือเมื่อยทั้งมวนทั้งเมื่อยเลยไปหาเงินไหนเนาะกับมื่อยกับมวนนะ่รแหละอ่างมื่อยเพราะว่าอยู่ไทยนี่ลายอันลายแน็อคไปเนาะเนาะลายสิ่งลายยางแปะงูแปะตา ดีนะ่น,นึงคนลาวห้านี่พี่น้องทุกคนเนานะถ้าหากว่าโบมีอ่าประเทศไทยหรือว่าพี่น้องทางไทยนี่ว่าจักห้องกับสิไปหาเงินอยู่ทั้งใดเพราะว่าส่วนใหญ่ไปไทยคนไปทํางานอยู่ไทยกับมีแต่อ่าอนีเวอาตรงๆเนาะคนลาวห้องก็มีแต่ผู้ถูกผู้ยากเนาะฮบเนาะ <Man. S 2> คนทุกคนยากแน่คนแบบว่า,าที่ว่าหาเช้ากินคำแน่นะทุกคนกคนว่ามาได้เหตุเรียกงเหตุการณ์น้ำพักน้ำรัดแหลกอะเดินทางไปไทยเพื่อเพื่อ,อเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเต้าเนอะผมมีครอบครัวกับทุกคนเลยเนะาะผู้นุ่มผู้สาวผู้วัยรุ่นกะเพื่อสั่งอนาคตให้ตัวเอง ยกตัวอย่างหลานชายนี่แหละนี่่นกับขาเฮียนกะจบเลยเนาะปีนี้จบเลยจบแล้วปะจบแล้วขันเฮียนขาเฮียนกะจบก็แต่ว่าเพิ่นออกมหาโมซีมหาเพิ่นออกเพิ่นบวมักขันเทียนกับอาบว่ากันคนเฮาเฮียนบัเฮียนกับว่าไม้อันเดียวกันแหละแค่งเป็นคนดีจะควมกับพอเฮียนกับบริเฮียนก็เลยว่าว่าก็เลยว่ากัน คนก็นอยากไปทำงานอยู่ไทยเน่เอาไปพึ่งวีซ่าถือว่าถ่าไปผ่านอ่าผ่านไทยได้นี่ถือว่าเก่งเลยถือว่าดุมันเลยถือว่าเป็นคนดุคนมันสาระสะเฉลียวม,าย,วา,มายู่ล่าเฮาสบายเฮาได้ไปทำงานอยู่ไทยนีย่คือโอ้กับขันคนบดุคนบดุนี่ยนะอยู่บ่ได้อยู่ไทย เรื่องวัยชัยก็อยู่บ่ได้ทุกคนนี่อันนี้กล่าวว่าบอได้เวหานบ่เ,นบเวอยากทานเหทานพ่อตัวบ่อือวเวทานพอเพื่อนน้องเวอยากกินไปกินบ่ไ,ไปกินเนาะอยาเจ็บดีเจ็บทองอยาดีไข่และ น,นี่ฮาก้าอดฮอดเมืองเ,เชโนอาจจาหอดเชโนทุกคนลังสิเา้าเชโนไปอยู่พุ่นคนลาวอยู่กับคนลาวบะคนลาวนำก็มีคนไทยก็มีคนลาวก็มีคนไทยก็บ,ม,กบ,ม,กบม,มีกินอยู่กับเพิ่นบ่บอ่อยู่เพิ่นเซาบ้านผักให้อยู่ ชาวบ้านฝาก,กอยู่กันแสดงว่าแสดงว่าเพิ่อนอ,อยู่น้ำเพิ่นนั่นแหละ,ละอยู่น้ำเพิ่นตแต่วทำบริสียิญญาณขาเศราบริสิญญาณขาเศราแต่ว่ากับเขา่าตอนเศร้ากับตอนเที่ยงก็ได้ื่อกินเองซื้อกินเองตอนเศร้ากับตอนเที่ยงตอนแรงแล้วเพิ่นเลี้ยงแม่นค่าน้นำค่าไฟดิวฮะขา้าวหนำข้าไฟก็เป็นเพิ่นจ่ใจอ,อยู่เป็นตึกเลยบ่เป,เป็นเป็นเฮือนบ่เฮือไบ่ได้อยู่แบบเป็นแคมป์คนงานเนาะ ก็ช้างอ่านันเนาะซื่อว่ากะโอเคอยู่เนาะตอนนี้มาหอดวงเวียนเซโนอันนี้ตลาดเก้าทุคกนแถวตลาดเก้าอันนี้นะไี่น้องเนาะวมืนี้ตัวซิดกะจักชี้ไปใช่ไหมเะคิดว่าไปชงลานชายอยู่สะพานกะบสิบางทีมีโอกาสกัสิเวแถว บ้านพนชิมไปน่นอะทุกคนเหยเนาะอาชิเวแถวบ้านพนชิมก่อนแถวดินจัดสันได้เปิดเลยมินิมาหากจอดรถงาดเนาะอันนี้ก็เป็นเมืองเซโนทุกคนเลยเมืองเซโนเด้เอเนเอเด้อเส้นทาง ไปส่งฮอตเตสะพานเนะเาะบ่บ่บได้ส่งฝากฮอตฝากพุ่นเพราะว่าอ่าคิดไล่คิดไลเรื่องสะดวกสบายนี่ับไปส่งยุดอยู่ฟังพุ่นและสบายกลัวฮอตบกซแต่คันว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะมันจะเบิดหลายกลัวนั่งรถเมีไปทุกคนกับอไปจ้างบริมัทมอบมีเวียก แต่ว,ว่าไปทางพุทธแน่นะก็เลยทรงหอดแต่สะพานก็พอแหละขี่รถม์ไปก็ได้อยู่ไปไทยเห็นเห็นจะว่าสาวไทยเห็นแล้วสาวอยู่บ้านเพ่นเนยคืออยู่บ้านเฮาอยู่บ่ฮะส <laughs> า,าวบ้านเพ่นก็คือสาวบ้านเฮาบ่สา,าวไทย จกาได้ไดคือกันหรือว่ากันในโทรทัศน์นะถามก่อนแบบเขาบึงในนังในยังนะแบบชาวแบบเขาเ่นไปองเฮียนมันยังนะนะคือกันชาวน้ำบ้านน้ำยังแบบบ้านเขาคืออย่บ่คือคือเป็นชีรถจักรถรถยังรถเว็บไอแบบอันลงในทิกตอกมันยังนะแม่นบ่คือกันบ่นกันเขตบอนโตยูนี่เ,เขตเขตคัมบาเปียบเที่ยวนี่เป็นเขตมันนอกบ่ ถือว่า,านนกกวัานนอกเกอะไรวันนอป่ะสันผ่านลานทุคนสผ่านลานคนไปอยู่ไทยเป็นยังไงคิดว่าไปอยู่ไทยนี่ชิมีผู้สาวคนไทยป่ะเป็นยังบกากล้มบ่ะเออเดืองอะไรมว่าในในมันอยู่มันอยู่ไกลนี่ อยู่ไกลอยู่ไก่ไปได้ไกลเมืองไกลเมืองไก่ยังนี่ยแต่บริสุทธิ์เจอผู้คนบ่ไปสีบอบอ่ไริเจอผู้คนเลยนะนนานาไปอยู่อยู่ไทยกะลมภิษชาไทยเป็นลูกเคยฟังไทยได้บ่เนาะตังดูได้เคย แต่บุญปรยูรนี่เพิ่นเอิญภาคอีสาเนเนาะแม่นภาาคอีสบุญเนาะบอภาคอีสานเนี่ยพี่เนาะอยู่ติดกับอ่าช่องเมกเนาะนติดกับช่บองเมฆกัอบอ่าจำปะซักตอนนี้จะสีฮอดอันสามแยกอ่าปิ้งไก่เดี๋ยวสี ลงไปเวายาก่อนทุกคนเนาะอ่ามีโอากาสก็จะไปหลินรู้บนุนี่จะไปเบึงหานหานหานไอจะนี่ไงนะหานลาบแล้วนะอ่ะทุกคนเนาะโอเคเดียวกาซีอ่า พูดแหละไปพ่อกันอีกเทื่อน,นึงกันหอดสะพานพูดแหละสี่ท้ายให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อน,นึงตอนไปส่งลานชายอยู่สะพานส่งนคนขึ้นรถพี่น้องเห็นเนะาะอย่งไดกะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้าลานชายเน่เด้อเนาะทุกคนเอฟซี FC, ผู้ใดที่ว่าอยู่ทางอุบ,บลราชธานีเน,ะนาะกะฝากลานชายเน่เด้อฝากคนลาวบดทุกคนนะั่นแหละพี่น้องเห็นเนาะที่ทำงานอยู่ไทย กับโบมีภัยอยากาจากบ้านทางเมืองไปไกลดอกพี่น้องเยนาะจําเป็นทุกคนเลยโอเคประมาณนี้ก่อนเด้อทุกคนเนด้อเดี๋ยวสิเขาเอายาเตรียมยา,ากินเตรียมยากินให้เพื่อนก่อนอยันเจ็บท้องเป็นไข้เป็นหนาวเขาจังไม่ได้ไปชื่ออยู่ห้านเนาะเตรียมไปที่พี่รถประมาณนี้ทุกคนเด้อเจอกันอยู่ทรารีนพี่น้องสบายดีเจอกันอยู่สะพานนะนะสบายดีปิดกล้องเลย ทานผู้ชมทุกคนตัดภาพมาละอันนี้ก็เดินทางเข่ามาหอดสะพานมิตรภาพไทลาวแห่งที่สองแล้วทุกคนเลยเนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสองข้างทางลานทรายเตรียมโตเดินทางลงไปรงเทพมหาคนครเพือหาฝัน พ่อเมนกรุงเทพเนาะอุบลราชธานีทุกคนประเทศไทยอุบลราชธานีส่งขึ้นรถหอดแตนีเนาะให้เพ็่นนั่งรถทัวไปรถทัวกับรถมีเนาะทุกคนเนาะการ หาออกหอดแล้วเด้อหอดแล้วเด้อเดี๋ยวหาบอลจอดรถบอลจอดรถแล้วกะ <c oughs> เอาเครื่องลงต้องเพินพ่นเพิ่นหมา้จอดได้อยู่ทางนานี นี่ยูมีแมนหาโจอดอยู donc, ่นี่เปิดเผยไทยพีทเลยพี่จะต้องมาเจอดทางหน้านี่มาเจอดทางหน้าพี่เชิบหน้าจังยางไปอย่าเพิ่งเดอเดี๋ยวถอยรถก่อนเดอ มาถากก่อนถากก่อนถากก่อนแป๊บหนึ่งนี่แทงชิมเนี่ยแทงชิมบ่มีและของบ่เอาอันของบ่อเอานี่ตู้กระจีอ่นนานหนออัดถือก่อนอันหนึ่งของบ่เอาอันนั้นเห่ฉงเกาะมาจิ้มเขียวไปเดี๋ยวนะยลงไปส่งลานก่อนทุกคนเเนาะ อะไรโอเคมีอ hey huh? ่โมมีเล็กแทงชิมบ่ะยิ่งเลี nice ้ยมโมมีแหละไม่จิ้มเขวได้มีอยู่นี่จิ้มแทงได้ได้เคยแทงอยู่เลี้ยมนี่ไอโพนเลยว่ะได้ไปรุ่นคนเอ้ยเนาะไปรุ่นเล็กแทงชิมกับบทียมีโมมีห่าเค็มเด้อยู่เหืออมีอยู่เค็มมีิต่เค็มยังไง ออมาเด้ออ่นนะทุกมมนจิ้มเขีวยวนคะันเป็นยังฉี่มได้คอยไปไทยคอยกาวน์แม่จิ้มเขียวน,นี่เทเนะห่อได้ทุกคน เชิญครับผมน้าครับถึงแล้วครับผมนั่งกับพย้อมนั่งหนายนั่งหลังอีกไ,ไปส่งลานมาส่งลานสิไปใช้มุกเบาไม่ใช่นะอาหนะักกีตาร์คือบอยล้มกีตารม์มีกีตาร์อะไรกันอามียังแน่น,นิฮ<อ>ะโต Cái lẽ ổng lơ rồi đấy. Cái ổng chút cuồng nó bình nhau Nhìn đi กินได้เอาค่ะพุทธครับพัดตรวจใส่กระเป๋าไว้นึ่งที่ฮะหัวฉากโทรศัพท์ดีขน,นาดช้างเอาเฮ้ยฉันเลย อย่ายางเข้าไปชงลากได้อยู่บ,บ่นี่อนอเออจะนั่งกับปิดได้นี่ทุกคนไหนเนาะกระชีอามาเย็นนี่ถ่ายหูปกัน <c ười> <c ười> อีดาโอเคเืิอให้เพราะถ่ายคลิปนี่เอากระยุดปิดตอที่ล้องไปเนาะ ไอสปิดกล้องวะทุกคนเลยนะไอไปส่งลานอยู่ทางในทุกคนแล้เส่งออกมาถ่ายต่อเนาะไอนีก็สิขอยยึดก okay. ล้องไว้ก่อนเลยทุกคนเด้อโอเค้อ้รถรถนโดนเมฆมาเลยทุกคนลานชายกำลังสีขึ้นรถน้ำบัตรเนี่ยอ้าวไเงินหลายๆเด้อไเงินหล่ๆเด้อไองานดีๆเอ้า อาโชคดีโชคดีเออคันนี้แล้วตกเอาพี่ไอ้เพิ่นโขูเขื่อนไปรถเลยปรสิทามเอาพี่เนาะเขื่อนรถขูเพิ่นฐานอยู่เทิงบูโชคดีโชคดีกลับกระโดดมันามานี่เด้อยินวะ ่าปี่ืวยกี่นี้โอ้ไม่อย่างอีกระบัดน,นี่นี่ทางนี้ไปจับเจือกนี่ดูทุกคนเลยเนาะกาเข้าไปส่งลานชาย,ยู สะพานกินีเนาะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเนาะอ่าบอกสอนเพื่อนเนาะคือว่าัยรุ่นนั่นแหละพี่นนองกาให้หุ้จักนอนระวังตัวเนาะเลยก็ให้หุ้ตั้งใจทำมาหากินอ่าตั้งใจเห็นงานเนาะไปเห็นงานก็ให้ได้เงินแลวก็หาประสบการณ์ชีวิตเพื่อให้อ่าหู้จักขึ้นแลวก็เข้มแข็งขึ้นนั่นแหละทุกคนเลยเนาะอ่าคนก็จักความอยู่พี่น้องเนาะดูมัน ขอให้โชคดีน้องพี่น้องน้องทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ลาตัวศิษย์ในเด้อพี่น้องเด้อโดยสำหรับ,บคลิปนี้ตวศิษย์กะสิขอโตจบคลิปก่อนพี่น้องไอ,กกอ้ออเนาะกะพ่อพ่อกันคลิปหน้ากะขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแ,งแ,งแงรงเด้อพี่น้องบุญนักษาเทวดาคุค้มครองสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปใช้มาไซก็ขอตลอดปลอดภัยเดอ้อทุกคนเลยเนาะสุดท้ายนี่ก็สิขอก่าวคำว่าสบายดีเดอ้อสบายดี